สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขออาราธนานะครับ องค์นี้นะครับผม พระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่พิมพ์เส้นด้ายนะครับ ชัดเจนนะครับ ภาพนะครับ องค์นี้เป็นพระล้างนะครับพระล้างมานะครับผม แล้วก็เอกลักษณ์ที่ผมเคยบอกนะครับว่าถ้ามีเม็ดทรายเกาะฝังอยู่แบบนี้เนี่ย บางขุนพรหมแน่นอนนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับตรงนี้นะฮะนี่นะครับธรรมชาตินะครับ อันดับแรกนะครับผม เวลาที่ท่านจะพิจารณาพระเครื่องนะครับ ดูความเก่าก่อน เก่าถึงยุคไหมนะครับสำหรับคนที่มีโอกาสได้ส่องพระสมเด็จที่แท้ทันยุคนะครับ ก็จะเห็นถึงความเก่าจดจำความเก่าขององค์พระได้นะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะฮะธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงบนองค์พระนะครับ เราต้องใช้กล้องช่วยนะครับ นี่ครับดูเนื้อนะครับ เนื้อพระเก่านี่จะไม่เรียบตึงนะครับนี่นะครับ ก็จะเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นหน่อย มีร่องรอยการปีการแตกนะครับ นี่นะครับ พอพระล้างออกมาเนี่ย ปรากฏว่าเนื้อพระนี่จะเปิดนะครับ พอเนื้อพระเปิดเนี่ย จะทำให้เห็นมวลสารเนี่ยเม็ดแดงนี่อื้อเลยเพียบเลยนะครับเนี่ยเม็ดแดงเลยนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำแล้วก็เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ที่ติดอยู่ในองค์พระนะฮะเพราะว่าด้านล่างของกูบางขุนพรหมเนี่ยจะเป็นทรายนะครับ ตอนที่เขามีการเปิดกู่เมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ ทางคนงานก่อสร้างก็ได้มีการพบพระสมเด็จเหลืออีกหลายองค์นะครับ ก็พากันเอาไปโดยที่ก็แอบเอาไปแหละใส่ถุงย่ามออกไปนะครับ พระที่ออกไปในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีคราบของพวกเม็ดทรายติดอยู่เต็มเลยนะครับ นี่ท่านสามารถไปดูรายละเอียดได้ในหนังสือของท่านอาจารย์อเนกมุตังคบดีนะครับเนี่ยครับหนังสือนีโอคลาสสิกพระสมเด็จนะครับผมท่านเขียนไว้ดีมากนะครับ ผมก็ใช้เป็นอ่า reference อ้างอิงนะครับ เป็นความรู้อ้างอิงได้นะครับ ด้านหลังนะฮะดูนะครับ สมเด็จองค์นี้นะครับเนี่ยรูพุนปลายเข็มก็มีนะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยเม็ดมวลสารเนี่ยมันจะเห็นชัดเพราะว่าเนื้อพระเปิดนะครับ ผิวพระเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับ ก็จะมีร่องรอยการแตกนะครับเนี่ยนะฮะองค์นี้บอกว่าเป็นกูบางขุนพรหมเนี่ย แท้ดูง่ายนะครับ เนื้อเนี่ยจะออกเหมือน พระ วัดเงินนะครับพระกูวัดเงินของเตย นะครับจะคล้ายพระ วัดพับนะครับแต่พอล้างมาเนี่ยจะขาวเลยนะครับ เนี่ย ดูเนื้อนะครับเนื้อจะเหี่ยวๆก่อนๆหน่อย นะครับ เพราะพระเก่านะพระอายุเป็นร้อยปีเนี่ยเนื้อจะไม่ตึงนะ เนื้อจะไม่เรียบตึงนะครับ เนี่ย ท่านดูเนื้อนะครับ เนี่ยลักษณะพิมพ์เส้นด้ายนะครับ แขนนี่วาดโค้งมาแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนี้ นะครับ เนื้อผ้าเริ่มสึกแล้วนะครับเพราะว่า มีการล้างนะครับแล้วก็ พระกรุบางขุนพรหมเนี่ย โดนขโมยนะครับ มีการทั้งกอกน้ำแล้วกูโดนน้ำท่วมอีกนะครับ ไม่แปลกที่พระนี่จะสึกก่อนเนี่ย ผมมีพระบางขุนพรหมที่ก่อนกว่านี้อีกเดี๋ยวมีโอกาสก็จะนำมาลงให้ชมนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือร่องรอยธรรมชาติที่ปรากฏบนองค์พระนะครับ ก็ต้องเรียกว่าแทบจะเป็น เอ่อเอกลักษณ์นะครับ ในการดูพระ บางขุนพรหมนะครับองค์ที่มีพวกคราบทรายติดนะฮะ เมื่อผ่านการล้างนะครับ พวกร่องรอยเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ย ที่ติดบริเวณองค์พระเนี่ย มันจะหลุดล่อนออกไป นะครับ แต่มันจะยังเหลือ เม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ย ที่ล้างไม่ออก นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่า ฝังอยู่กับเนื้อพระ นะครับ ติดอยู่กับเนื้อพระ นะครับก็เลยเห็น เห็นความเป็นเนื้อทรายนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับท่านเจอแบบนี้นะท่านเก็บไว้ก่อนเลย นะครับ ไม่ว่าจะเจอจากผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้นะครับรีบคว้าเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม นะ เนี่ย สวยงามนะครับตรงนี้ดูง่ายนะครับ พระแท้ๆนี่จะดูง่ายนะครับ ดูไม่ยาก ดูที่เนื้อหาความเก่า นะครับดูร่องรอย การเปลี่ยนแปลง หลักฐานธรรมชาติบนองค์พระนะครับ เนี่ยนะฮะ แบบนี้เนี่ยมีพวกเม็ดทรายเยอะๆๆๆติด แน่นฝังบนเนื้อองค์พระเลยเนี่ย ล้างไงก็ล้างไม่ออกนี้ท่านรีบคว้าไว้เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมนะครับ เมื่อเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมเนี่ยย่อม ทันท่านสมเด็จพุทธาจารย์โต อธิษฐานจิตปลุกเสกให้แน่นอน นะครับ เนี่ยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระนะฮะ เนื้อแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เขาเรียกว่า ร่องรอยหลักฐานการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ นะครับ เนี่ย คือถ้าเราไม่ไม่เคยเห็นบล็อกแม่พิมพ์เนี่ย เราจะจำตำหนิไม่ได้ ใช้ตำหนินี่ ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ นะครับสำหรับผมนะฮะ ใช้ตำหนินี่จะไม่ถูกนะครับท่านต้องดูที่ความเก่า นะครับเนื้อหาความเก่า ดูร่องรอยการเปลี่ยนแปลงตามหลักธรรมชาติเป็นร้อยปีเนี่ย ท่านดูพระร้อยปีเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ แล้วดูธรรมชาติรอบข้างของกุ เนี่ยส่วนใหญ่ พระกรุบางขุนพรหมเนี่ยมีคราบ คราบขี้กุคราบกุ ถึงแม้ว่าจะล้างออกไปมันจะล้างไม่หมดนะครับ ว่าคราบมันติดแน่นนะฮะ ดูเม็ดมวลสารศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าเม็ดมวลสารศักดิ์สิทธิ์ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เนี่ย ดูเนื้อพระนะครับ เนื้อมีร่องรอยความ เหี่ยวความยุบย่นแยก เนื้อเหี่ยวเหี่ยวเนื้อเก่าๆเนี่ยเหมือนคนหนังเหี่ยวเนี่ย อายุเป็นร้อยปีแน่นอนนะครับ ถ้าอายุถึงร้อยปีเนี่ยมันไม่มีทางเป็นพระเก๊นะครับ ผม ถ้าใครยังไม่เคยเอ่อเคยฟังครับก็กลับไปย้อนฟังคลิป ข้อสันนิษฐานพระสมเด็จวัดระฆังมีเป็นแสนองค์นะครับ อยู่ภายในช่องนะครับ ท่านสามารถตามไปรับชมได้นะครับ ผมเชื่อว่าในยุคหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย ไม่มีการทำพระเก๊นะครับ ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะทำพระสมเด็จเก๊นะครับ ในเมื่อที่ท่านสมเด็จพุทธจารย์โตมรณภาพเนี่ย พระที่ท่านเก็บไว้ในหอสวดมนต์ยังเหลือเต็มเป็นตะกร้าตะกร้าเลยนะครับ ยังไม่มีคนเอาเลย นี่นะครับ ดูนะครับ เนื้อหาความเก่า นะครับผมเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ พอผิวพระเปิดเนี่ย มันทำให้เราเห็นเนื้อมวลสารภายในนะฮะ เนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับ เนี่ยอาจจะสูญเสียความคลาสสิก ความเก่าความเป็นคราบกูเนี่ยเนี่ย รอยแตกลายงานะครับ บางๆเป็นเส้นเป็นริ้วยาวๆเนี่ยแล้วถูกแทนที่ด้วยคราบลาดำ แบบเนี้ย เนี่ยธรรมชาติ มันเป็นตัวทำให้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ทำนะครับแบบนี้ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยเนื้อแบบนี้ ขาวๆเหมือนเนื้อวัดเงินคลองเตยนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหม นะครับ เนี่ยพอผิวเปิดนะครับผิวด้านหลังเปิดเนี่ย มันจะทำให้เห็น เนื้อมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงรอยปูไต่นอนด้นนะ เนี่ย รวมถึงคราบ นะครับถึงแม้ว่าผ่านการล้าง คราบมันก็ยังปรากฏนะครับมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะ แค่เบาบางจางลงเฉยๆเพราะว่าคราบนี่มัน เวลามันหลุดร่อนนี่มันก่อนเนื้อผ้าไปด้วยนะฮะ นี่นะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะฮะชัดเจนนะครับ ร่องรอยการแตก ลายงานะครับ เนี่ยฮะพอแตกเสร็จแล้วถูกแทนที่ด้วยลาดำ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วกดแจ้งเตือน ให้กับช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับ ท่านสามารถเข้าไปรับชมคลิปพระเครื่องย้อนหลังได้นะครับ อยู่ในช่อง นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดทำช่องนะครับ ก็ไม่ได้หวังผลกำไรนะครับ เพียงแต่ต้องการนะครับให้มีการเล่นหาพระเครื่อง นะครับ อีกหลักการหนึ่งอีกแนวทางหนึ่ง นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ คืนพระแท้ ให้กับ วงการนะฮะไม่โดนคุณเก๊ นะครับผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ มีพระสมเด็จนะฮะ เนี่ย ลักษณะเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อเก่าๆแบบเนี้ย แล้วเอาไปให้เซียนเขาดูเนี่ย นะครับ ไม่แท้บ้าง ผิดพิมพ์ ผิด อะไรอะ เก๊เก่า อะไรประมาณเนี้ย นะครับ ท่านอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เก็บพระท่านเนี่ย ยิ่งเป็นพระที่ พ่อแม่ท่านมอบให้หรือว่าปู่ย่าตายายตกทอดมาเนี่ย ผมไม่อยากให้ทิ้งเลยนะครับ เอามาพิจารณามาส่องดูก่อนนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมเนี่ย ต้องเข้าใจนะครับพระบางขุนพรหมเนี่ย มีเป็นเกือบแสนองค์นะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์ที่มีการบันทึกไว้แน่นอนเลยบรรจุอยู่ในกุ นะครับ แล้วมีการขโมยเจาะกูมาเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง จนมาเปิดกูเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อย ก็คือ หกสิบหก ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ขนาดเปิดกูเสร็จแล้วเนี่ย พระยังเหลือตกค้างอยู่ในกูอีกเยอะเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ ไม่แปลกที่พระจะหลุดรอดออกมาท้องตลาด นะครับ ไม่แปลกนะครับ ดูที่เนื้อหาความเก่า ขององค์พระ นะครับ เอียงดูเวลาเล่นพระส่องพระเนี่ยเราเอียงดูหลายเนื้อหลายมุมนะครับ เนี่ย ท่านจะเห็นถึงความหลากหลายที่เกิดขึ้นบนผิวพระ นะครับเนี่ย พระเนี่ยจะยุบ นะครับ เนื้อย่น นะ มีร่องรอยปีแยกครับ เป็นไปตามตำรายุบย่นแยก นะครับเนี่ยนะฮะเม็ดมวลสาร เนี่ย เนี่ยถ้าแบบเนี้ยมันเก่าแน่ๆล่ะ เราดูเนื้อเนี่ยแทบจะดูตาเปล่าเนี่ยก็รู้ว่าเก่า นะครับ เม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ย นี่นะครับ ร่องรอยการแตกลายงาเป็นเส้นเล็กๆแบบเนี้ย ผมถามเลยว่าเราจะทำยังไงเนี่ย มันมันเกิดจากธรรมชาตินะครับ มันเกิดของมันเองนะฮะ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ร่องรอยการแตก นะครับแบบเนี้ย ผมถามเลยว่าจะทำยังไง ปลอมยังไง นะครับเนื้อนี่คล้ายเนื้อ วัดเงินคลองเตยหรือวัดพับ นะครับ เนื้อจะคล้ายกันมากนะฮะ นี่นะครับ พอพระที่โดนล้างเนี่ยท่านจำอย่างหนึ่งว่าพระล้างในผิวมันจะเปิด นะครับผิวพระเปิดพอผิวพระเปิดเนี่ยท่านต้องเห็นละ มวลสาร นะครับ ซึ่งมวลสารตามตำราของท่านสมเด็จโตคือเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดขาวก้อนกรวดก้อนหิน นะครับไอ้ก้อนกรวดก้อนทราย ทรายทรายเงินทรายทองนะฮะ เนี่ย ดูเนื้อสิครับ เนื้อผ้าเก่าๆแบบเนี้ย มันแท้ทันยุคแน่ๆแหละ นะฮะ แล้วเหตุผลไหนล่ะ ที่ท่านเอาไปให้เซียนใหญ่เขาดูแล้วเขาตีเก๊ะ นะครับผมต้องบอกว่าเรื่องพาณิชย์ล้วนๆนะครับ เรื่องพาณิชย์ล้วนๆนะครับ ท่านเก็บพระไว้ให้ลูกหลานท่านดีกว่า นะครับ นี่นะครับ คือ ไอ้เม็ดทรายเนี่ยที่ติดอยู่ในกุที่มันจับกันเป็นก้อนเนี่ยมันหลุดออกไปแล้ว นะครับ พอหลุดแล้วเนี่ย ไอ้ที่มันไม่หลุดตามเนี่ย คือที่มันฝังอยู่ในเนื้อผิวพระเนี่ยมันไม่หลุด พอมันหลุดแล้วมันเกาะแน่นอยู่แล้วเนี่ยเอากล้องมาส่อง หรือว่าหยิบขึ้นมาดูเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่าพระเนี่ยโอ้ลายเลย ทรายเต็มเลย นะครับแต่ท่านต้องแยกออกนะไอ้ทรายที่ทำเก๊เนี่ยที่เขามาแปะใส่กาวเนี่ยกับไอ้ทรายที่ มันฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ย ก็ต้องสังเกต หัดสังเกตนะครับหัดดูนะครับ ดูช่องไหนไม่ได้ก็ดูช่องส่องพระบ้านนี่แหละ ผมว่าพระสมเด็จเยอะพอสมควรนะช่องผมพยายามเอาลงให้ ท่านได้รับชม เยอะๆนะครับ ถามว่าเคยโดนพระเก๊ไหมโดนครับ ผมเชื่อว่าคนที่เล่นพระเนี่ย ยังไงยังไงต้องโดนพระเก๊โดยเฉพาะพระสมเด็จนะครับแต่พระเก๊เราจะเอาออกแยกออกไปเลยนะครับไม่เอามา คือไม่เก็บนะครับพระเก๊ผมไม่เก็บนะครับ แยกไว้ต่างหากเลย นะฮะ แยกไว้ต่างหากเลย เราเน้นเอาพระแท้อย่างเดียว มาให้ท่านชมจะได้ไม่มีองค์ความรู้แบบผิดๆนะครับ นี่นะดูเนื้อนะครับ นี่ครับ เชื่อว่าหลายท่านนะครับผมก็จะมีพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับผม แต่ว่าโอเคนำไปให้ เซียนใหญ่นะครับเขาดูแล้วก็โดน ส่วนพระเก๊มั่งผิดพิมพ์มั่งนะครับ เกิดความท้อนะครับ แทบจะทิ้งพระเลยนะครับ พระที่บูชามานับสิบ สิบ ยี่สิบปีนะครับ หรือบางคนตกทอดมาจากรุ่นปู่ย่าตายายนะครับ แต่ว่าพอไปให้เซียนใหญ่เขาดูเนี่ยเขาตีเก๊เนี่ย แทบจะทิ้งเลยนะครับ แนะนำนะครับผมก็ใจเย็นเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ หยิบพระขึ้นมานะครับ หยิบกล้องตัวละไม่กี่ร้อยเนี่ยไม่ต้องลงทุนมากนะครับ มาส่องดูเนื้อนะครับ เนื้อเก่านี่ไหมนะฮะ ดูเนื้อหานะครับ ดูเนื้อ เนื้อเก่า มีเม็ดมวลสาร นะฮะ เม็ดมวลสารไหมนะครับ ผมดูคราบ นะครับ ดูคราบเนี่ยฮะ ถ้าเนื้อมันเก่า พื้นผิวพระเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราดูแล้วเนี่ย พิจารณาแล้วเนี่ย พระมันเก่าถึงยุค นะครับ เมื่อพระเก่าถึงยุคเนี่ยมันไม่ใช่พระเก๊ครับ พระแท้แน่นอน นะฮะ ต้องบอกว่า ท่านเสมียนตาด้วงนะครับ ท่านจัดทำพระสมเด็จขึ้นมาเนี่ยโดย การขออนุญาตจากท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตเพื่อ บรรจุกุเนี่ยเป็นการสร้างทานบารมี นะครับ เป็นการ อุทิศบุญกุศลนะครับ เป็นการทำนุบำรุง พุทธศาสนานะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย มีการจัดสร้างนะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ แล้วมีการ ขโมยออกมานะครับ มาสักระยะหนึ่งมานานแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการเปิดกูเมื่อหกสิบหกปีที่แล้ว นะครับผม มีการขโมยออกมาคือหลุดออกมาก่อนนั้นอีก นะครับ มีการหลุดออกมาก่อนนั้นอีก นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย จะมี มาก นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า โดน เอาไปตีเก๊ ให้หายไปจากสารบบเนี่ย พอพระน้อยเนี่ยนะครับ ราคาก็จะสูง เนี่ยนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ เนื้อแบบเนี้ยเนื้อเหมือนวัดเงินคลองเตยนะครับ มีร่องรอยการแตกลายงานะฮะเนี่ยการแตกพอแตกแล้วจะมีคราบ ลาดำเข้าไปทดแทนเข้าไปแทรกนะครับ เนี่ยนะฮะ เนื้อผ้าจะขาวหน่อยเพราะว่า ผ้าถูกล้างมานะครับ องค์นี้ผ้าล้างนะครับ มีคราบเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยปรากฏเต็มอยู่บนองค์พระนะครับ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ อีกหนึ่งอัตลักษณ์ ความแท้ของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นพระที่เขาเรียกว่าอยู่ใต้ฐานใต้ฐานที่สุด ที่มี พวกทรายนะครับ เขาขนเข้าไป ตั้งแต่ตอนที่ทำกุนะครับ ทำเจดีย์นะฮะ เนี่ยนะครับ ร่องรอย ความเก่า เนี่ย การแตกลายงานะครับ เนี่ยนะครับ แตกลายงานะครับ เนื้อผ้านี่ขาวนะครับ เหมือนเนื้อเงิน อ่า เนื้อกุวัดเงินของเตยนะฮะ เหมือนเนื้อวัดพับ นะครับ เหมือนเนื้อพระสมเด็จอรหัง นะฮะ เนี่ยนะครับ ตำรับเดียวกันนะครับ พอผิวพระเปิดเนี่ยท่านต้องดูนะฮะ ถ้าผิวเปิดเนี่ยท่านจะเห็นเนื้อมวลสารเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยมาเต็มเลยนะฮะ ชัดเจนนะครับ ผสมคู่กับเม็ดทรายนะฮะ เม็ดทรายเนี่ย เชื่อว่าคงไม่ได้ใส่หรอก นะครับ ติดมา ล้างแล้วล่ะแต่มันไม่ออกนะครับไอ้ตัวที่ออกเนี่ยจะเป็นหลุมเป็นร่อง นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นร่องนะครับ เนี่ยนะฮะ เนื้อผ้ามีความเหี่ยวเก่าย่น นะครับ ดูแบบเนี้ย ดูพระ อายุร้อยปีเนี่ย ดูให้มัน เหี่ยวเหี่ยว เก่าเก่าย่นย่นนะครับ พุทธศิลป์แบบเนี้ย แขนเป็นวงกว้างในทอดเนี่ยเหมือนลูกแอปเปิลเลย นะฮะ ฐานชั้นล่างสุดเนี่ยเหมือนฐานคู่นะ จรดกัดซุ้ม นะ ฐานชั้นล่างสุดเนี่ย จรดซุ้มเลยสองข้าง ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย นะครับ กรุบางขุนพรหมเนี่ย คาบกุธรรมชาติเลยเนี่ย ล้างแล้วมันไม่ออก นะฮะ พยายามล้างแล้วมันไม่ออก นะครับ ไอ้ที่มันเป็นปูดๆบวมๆมันออกแล้วล่ะ มันเอาพวกเม็ดทรายออกไปด้วย นะครับ แต่ว่าเม็ดทรายที่มันไม่ออกเนี่ย มันก็จะฝัง ติดแน่นอยู่บนเนื้อพระเนี่ยเนี่ยทำให้เรามองเห็นแบบเนี้ย นะครับ เนี่ย ก็เลยเป็นอีกอัตลักษณ์หนึ่ง ของพระสมเด็จ กรุบางขุนพรหมนะครับ ที่เซียนหลายท่านเนี่ยเขาไม่บอกกันหรอก นะครับ แต่ว่าทางช่องเราเนี่ยบอกนะครับ บอกให้หมด ให้หมดสิ้นความรู้ที่มีนะครับ เพื่อที่เรา เพื่อที่เรานะครับผมก็จะได้ เล่นหาพระสมเด็จนะครับ แท้ตามตำรานะครับผม แท้ตามตำราแล้วก็เรียกว่า อีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในการดูเนื้อพระ ดูความเก่า ดูธรรมชาตินะครับ ที่ถึงยุคของท่านสมเด็จโต เพื่อที่ว่าเราจะได้คืนพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับ ให้กลับสู่วงการพระเครื่องนะครับ โดยการที่ดู ดูเนื้อนะครับเนี่ยดูเนื้อแบบนี้นะครับผม ดูเนื้อ ดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติบนพื้นผิวพระนะครับ เนี่ยนะฮะ เนื้อมวลสาร ร่องรอยการแตกนะครับ ความเหี่ยวความก่อน การยุบย่นแยก พระเก่า พระแท้เนี่ยครับ จะไม่เรียบตึงนะฮะ นะครับ ถึงจะเรียบตึงก็จะมีบริเวณที่ยุบที่เหี่ยวที่ย่นที่ก่อน พระอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ คือเป็นงานปูนปั้นน่ะ งานปูนปั้นอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะฮะ ท่านว่าเนื้อจะ จะตึงจะเรียบไหมนะครับ พิจารณาดูเอานะครับผมนะครับ เนี่ยนะฮะ แบบเนี้ย เนื้อแบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ยมันเรียกว่าพระ พระแท้ดูง่ายนะครับ ดูจากความเก่า ดูจากการเปลี่ยนแปลงบนผิวพระนะครับผม ดูจากพุทธศิลป์นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าพุทธศิลป์ก็คืออพิมพ์นั่นแหละนะครับ พุทธศิลป์ครับ แต่เราไม่ดูตำหนิ เราดูพุทธศิลป์พระนะครับ เนี่ย แล้วก็อัตลักษณ์ยิ่งบางขุนพรหมเนี่ยเขาจะระบุอัตลักษณ์ชัดเจนเลยว่าเป็นพระกุ มีคราบทรายเนี่ยปนอยู่ด้วยนะครับ เม็ดทรงเม็ดทรายเนี่ยล้างก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเม็ดที่มันติดอยู่กับเนื้อผ้าแล้วเนี่ยก็จะติดอยู่เงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะก็หวังว่านะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่กำลังหาแนวทางในการศึกษาพระสมเด็จนะครับ อีกแนวทางหนึ่งนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ขออาราธนานะครับ บารมีของพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิป ส่องพระบ้านตามตำรานะครับ ก็จง ประสบ ผลสำเร็จ ในการประกอบกิจการการงานในความตั้งใจทุกประการของท่าน นะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ได้มีพระสมเด็จแท้ๆ ไว้ในครอบครองอย่างน้อยสักองค์ก็ยังดี นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป นะครับ สุดท้ายก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ